สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเข้าครัวทำกับข้าวกัน วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวทรงเครื่องครับ แบบเครื่องจุๆ เครื่องแน่นๆเลยนะครับ จะเป็นยังไงนั้น จะมีอะไรบ้าง คอยติดตามดูให้ดีนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้นะครับ สังเกตดีนะครับว่าใส่อะไรบ้างนะครับ ใส่ไปเยอะๆ แน่นๆ จุกๆเลยนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลย ไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดานะเนี่ยทุกคน หมูสับนี่โอ้โห แน่นเลยครับ คอยติดตามดูต่อไปเรื่อยๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตักรับประทานได้เลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะตักออกจากกระทะ ตักใส่จานนะครับ โอ้โห ร้อนๆเดือดๆ น่ากินมากเลยครับ ท่านผู้ชม